ฟรีคิกลูกนี้ครับระยะสิบห้าหลาครับไม่รู้ว่าใครจะยิงครับทางด้านทางด้านขวานะครับตอนนี้นะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับแหมหลอกซ้ายหลอกขวาแล้วก็ยิงไปแล้ว go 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 จีรายุเจริญครับลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับผม เอาละครับตัดเข้าสู่เกมกันอีกครั้งครับลูกนี้แหมจะหลบประตูแล้วครับแล้วจะยิงไม่ยิงครับลูกนี้ไตเติ้ลไหลเข้ามา cut back ลูกนี้ยิงเสียบเสาไปแล้วครับณัฐวุฒิ ตัดเข้าสู่เกมกันอีกครั้งในลูกนี้โอ้โหผู้สาตัวมาไกลครับนำทันวิเศษสิงห์ครับชิปข้ามหัวไปเลย มาดูเกมของสีดำกันบ้างครับตอนนี้ครับสีดำตัดเกมได้ที่อาชีวราไหลไปที่เฟนเฟนไหลไปทางซ้ายไปที่ทีนพรุษครับทีนพรุษไปแล้วครับทางด้านซ้าย นพรุษมองแล้วคัดเข้ามายิงไม่ยิงโอ้โหบอลกระชอกไปมาที่อาทิวราแล้วไหลเข้ามีโรนัลโดฟิวครับลูกนี้จับขวาพลิกซ้ายยิงสุดยอดครับลูกนี้โอ้โห ตัดเข้าสู่เกมของสีดำกันบ้างครับตอนนี้ครับแหมสีดำในรุ่นเล็กนะครับหาบอลไปด้านซ้ายครับโดนตัดเข้ามาครับ ยังได้อยู่นะครับแม่ตอนนี้สีดำได้บอลครับ พาบอลขึ้นมาครับ เอาแล้วครับโดนตัดได้ครับสีแดงจีรายุ ไหลไปที่ลอตโต้ cut back cut เข้ามาด้านในแล้วก็ล็อกทีนึงยิงโอ้โหโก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 ครับจีรายุเจริญครับลูกนี้โอ้โห เอาละครับเข้าสู่เกมของสีแดงครับตอนนี้ได้ใจครับทำการเกมบุกกันต่อนะครับลูกนี้แม่บุกมาสามคนครับสีดำว่าไงสตัง ติดสแตมครับสแตมลูกนี้สีดำตัดบอลได้แล้วก็ไปแล้วครับ ผาครับผาเล็กแม่ทางซ้ายเห็นแล้วส่งโอ้โหส่งดีนะครับมาที่สุพนัทชัยธงรัตน์สุพนัทชัยธงรัตน์ยิงลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับเป็นประตูครับโอ้โห กลับมาสู่เกมรุ่นโตอีกครั้งครับตอนนี้ครับไอคิวครับทำทันพิเศษสี่แม่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับแม่ยิงลูกนี้เสียบเสาสองไปเลยฮะ กลับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับสีดำตอนนี้เดินเกมแล้วครับแม่นะครับในช่วงท้ายเกมจะรู้สึกอ่อนล้าแต่ก็ยังเซตเกมกันขึ้นมาแล้วมีจังหวะลูกนี้ทีนพรุษทีมนพรุษไปทางด้านซ้ายแล้ว โอ้โหคัดมาครับเป็นโรนัลโดฟิวครับยิงลูกนี้ซ้ายครับโอ้โหโก มาดูผลในรุ่นเล็กครับตอนนี้นะครับผลในเกมครับเสมอกันไป ห้าประตูต่อห้าทำการยิงจุดโทษนะครับลูกนี้นะครับเป็นข้าวกล้องครับจะซัดก่อน โป๊เข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห ดูครับคนที่สองนะครับ อ่าคนที่หนึ่งครับของ สีแดงกันบ้างครับ เป็นสแตมครับ ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับแต่บอลเข้าไปแล้วนะครับแม่ เอาละครับ สูสีครับตอนนี้ เป็นสีดำคนที่สองครับ ภูผาครับ จังหวะนี้ซัดต้องเน่งโอ้โหเน้นๆไปเลยครับมา เอาละครับคนที่สองเป็น ลอตโต้ ยิงไว้ลูกนี้โอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตูของ อ่าสีดำครับอ่า อ้าว ตั้งผิดครับพี่ พี่ผานะครับตั้งบอลไม่ตรงจุดนะครับเพื่อนมาช่วยครับลูกนี้อ้ายนี่ครับผู้รักษาประตูครับมาบอกวิธีการยิงด้วยครับ ดูผาครับจะทำยังไงครับลูกนี้
ยิงตรงตัวครับจังหวะนี้
ยิงไปโอ้โหตรงตัวครับแล้วเบาเกินไปครับแม่น่าเสียดายครับมาคนต่อไปครับ คนต่อไปเป็น อ๋อพี่ภูครับพี่ภูครับ พี่ภู เป็นการสัมผัสจุดโทษครั้งแรกครับพี่ภูตั้งบอลผิดแต่ก็ยิงลูกนี้โอ้ยิงดีครับผู้รักษาประตูก็บินดีครับแต่แม่บอลมันแรงไหมครับ มาที่สีดำโอโซนครับลูกนี้โอ้โหยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับ มาดูคนต่อไปสแตมครับสแตมเล็กยิงลูกนี้อื้อหือต้องถือว่าเฉียบคมเลยทีเดียวครับสามเหลี่ยม แม่เป็นไงครับพี่ตัง พี่สตังครับลูกนี้ ผู้ตัดสินบอกว่าให้รอสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับได้ยิงใหม่ครับสตัง ดูครับยิงใหม่ก็ดูครับ แล้วก็ยิงครับยิงออกครับลูกนี้แม่น่าเสียดายครับมาดูคน สุดท้ายนะครับเป็น จิ รายุเจริญครับเจ้าบอลเนบาบอลลูกนี้โอ้โหแม่เสียบมุมไปครับแล้วคนสุดท้ายของสีดำครับแม่ เป็น ณัฐกิจครับ ลูกนี้ส่องซ้ายเข้าไปโอ้โหสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับแม่จบเกมการแข่งขันครับเป็นสี